สวัสดีครับพ่อพี่น้องป้องปลายโซผู้สุขคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมสวัสดียามเช้านะครับเช่นเก่าเช่นเคยอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผม นี่ ตื่นเช้าได้เบียกหลายตื่นสายได้เบียกหน่อยนะครับ อ่ะทีมงาน ทำโกดังใหม่ของเราก็ตื่นแต่เช้านะครับนี่นะตื่นเช้าได้เบียกหลายตื่นสายได้เบียกหน่อย ตื่นเช้าก็ได้เฮ็ดเบียกก่อนนะครับ ตื่นสายก็ได้เฮ็ดเวียกที่ล้างนะครับ กะ เหมือนเดิมครับฝากไว้นั่นนะครับสำหรับอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับเวทีเครื่องเสียงรถแห่ภาพยนตร์นะครับ นะครับออกพรรษานี่พอใครว่าท่านไหนเครื่องเสียงไปเฉลิมฉลองงานต่างๆนะครับเด้อ นึกถึงอุบลสายัณต์ซาวด์เรานะครับ อืม ปุ่นจอดเต็มโกดังคือเก่าอยู่ อ่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ พี่น้องทางภาคเหนือนะครับเด้อที่โดนน้ำท่วมครับผม อ่าอุบลสายัณต์ซาวด์เป็นหนึ่งกำลังใจนะครับให้กำลังใจ ผู้ใดที่ เกิด ถือน้ำท่วมนะครับเนาะอ่ะ สู้ๆครับอ่าน้ำมาน้ำกันแล้วมันก็หาย น้ำมาก็ไหลไปหรอกครับไหลนี้ไหลผ่านไปหรอกครับเอา ครับรถแห่เฮากับบางเด้อ คันใหญ่คันน้อยก็มีเบิดนี่ สิบสองล้อติดเครื่องเสียงระบบไฮดรอลิกของวงเสียงอีสานนะครับนี่ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์นะครับคุณ ประตูเสียงกลางขึ้นเรียบร้อยมิกกระไดมาแล้วย่างแต่ แอม วาเทคแอมขับพาวเวอร์ขับ เสียงนะครับเนาะอืมเดี๋ยวทีมงานเท่ากับ ต่างฝ่ายต่าง ขยันขันแข็งครับคุณ เออซ่อมแซมของไฟของมันนะ หน่วยไฟหน่วยมันเออซ่อมแซมไปนี่ก็ ตูว่าเทคครับผม นี่ ครับ ตัวนี้ก็อ๋อนี่ที่สองล้อกัน นี่ นะครับนี่เป็นตู้วาเทคกับเสียงกลางนะครับซึ่งเราเอาลงจากรถสิบสองล้อแล้วก็เสียไปอีกชุดใหม่เป็น เอฟ หนึ่ง เนาะเสียไปใส่เนาะ เบสอีกครั้งนี้ยี่สิบสี่ใบนะครับ ที่ทั้งรถเอสิบสองล้อนี่ก็เป็นชุดเก่าอยู่เลยครับเด้อชุดใหม่ยังไม่ทันมา คือ คันชุดใหม่พันมากก็เอาตัวเก่าไปใส่ก่อนเนาะครับเนาะแต่จังมายำไดผุนอะว่ามันหูมือเว้นเอาเสียเดียวยำไดเนาะเด่งเขาเดือนหนึ่งเขาเสียเดียวว่าเขาสาวเด้งให้ดอกบริษัทว่าเทค เออนะเพื่อความอลังการสุดยอด ระบบเสียงแน่นอนนะครับ เบสวาเทคเสียงกลางอเมเจอร์ พาวเวอร์ขับเป็น แอมวาเทค เก้า ดี กับ สิบสี่ ดี นะครับมิกเซอร์เราก็เป็น เอ่อไมดัสโป ทู อ่าแล้วสิมีอีกคลิปหนึ่งสิบอกให้ฟังเป็นยังคือใส่ใส่โปทูนะครับไมดัสนะครับ อ่านะครับวันนี้ถ่ายบรรยากาศคร่าวๆที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์เราก่อนครับนี่ เอ๊ะคุณรถจอดเต็มโกดังคือเก่าครับจอดข้างนอกก็มีได้สองสามคัน อ่านะครับ เอา เอฟหนึ่งครับไปงานมื้อนี้บ่ บายบายบ่อ่านะครับนี่ ชมครัว ที่ทำมาหากินของเรา นะครับที่ทำอาหารนะครับ นี่ก็ดังหนึ่งเข่าครับ อ่านะครับ อ้าวไฟก็ติดอ่ะ
ถ่ายถ่ายคืนเลย
โอ้
ถ่ายอาจารย์หน่อยถ่ายกับ
บ่
อาจารย์หน้ามืด
อ๋อ
ต้องเปิดไฟ
อ่า นะครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้ออุบลสายัณต์ซาวด์นะครับ ราคา ย่อมเยานะครับ อยากได้นักร้องทั่วฟ้าเมืองไทยในเบิดครับว่าแต่ อยากได้ผู้ใดเสียวเสียวครับผม นะครับนะครับโกดังใหม่ ออฟฟิศนะครับ เป็นออฟฟิศพร้อม ออฟฟิศต้อนรับสำหรับผู้ที่สิมาจ้าง ว่าจ้างเครื่องเสียงเวทีรถแห่ ยังต่างๆต่างๆครับผมไปคุยปรึกษากันในหันห้องแอร์ก็มีห้องชั้นสองก็มีชั้นแรกก็มี เออ นะครับ นี่ครับเบิ้งบรรยากาศเฮา ฝนก็เริ่มห่างอยู่ทั้งนี้ครับแต่ แต่ว่าทั้งภาคเหนือเฮาเนาะน้ำท่วมเนาะครับเอ้าสู้ๆกันสู้ผู้สู้คนครับ จากนั้นก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันอยู่แล้วครับผม นี่ครับบรรยากาศ ชม พลางๆไปก่อน เดี๋ยวจะมีคลิป พอเรื่องถึงมิกให้ฟังนะครับเด้อให้เบิ่ง อาจารย์ก็นอกก็เด้งเดี๋ยวต่อสายนะครับอ่ะ แค่ได้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ